สวัสดีค่ะ วันนี้แอมก็จะมา แชร์ พอดีว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตามแอมมาตั้งแต่คลิปแรกๆอะนะคะ ก็จะทราบว่าแอมมาขายของใน eBay มาสิบปีแล้วเนาะ คราวนี้ ในระหว่างทางที่แอมขายมานะคะ มันก็จะมีช่วงที่ขายดีแล้วก็เหมือนช่วงยอดตก แล้วก็ขึ้นแล้วก็ตก เอ่อจน ช่วงก่อนหน้านี้แอมก็เหมือนหมดมุก แอมก็เลยแบบไปลงเรียน เอ่อ eBay อะนะคะ กับอาจารย์ที่ต่างประเทศ ก็คือเรียนเรียนหลายท่านนะนะคะ เรียนเรียนทางออนไลน์ ซึ่งแอมก็จะเอาไอเดียที่อาจารย์ แอมอะเขาเขาขายเขาขายแบบไหนแล้วรวยนะคะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกัน คือบางอย่าง ก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ไม่ทั้งหมดนะนะคะ เพราะว่าอาจารย์เขาอยู่ที่อเมริกา แอมก็จะเลือกเป็นบางส่วน เนาะ อย่างอันแรกก็คือวิธีแรกก็คือ อ่าเราขายสินค้าแบบมีสต็อกเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือหลักการเนี่ย เราก็จะต้อง เข้ามาดู ใน eBay คือใน mobile app อะค่ะ คืออาจารย์ท่านนี้ของแอมอะจะไปซื้อของแนวเป็นสินค้ามือสอง โดยที่อเมริกาเขาก็จะมีเป็นเหมือนร้านขายเสื้อผ้ามือสองของมือสองอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์เขาก็จะเข้าไปดูแล้วก็ จะเปิดตัวแอป eBay นะคะ สมมติว่าเจอสินค้าตัวหนึ่งที่อาจารย์เขารู้สึกว่าเอ้ยมันสวย ก็จะเข้าไปเช็คดูว่าใน eBay อะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เป็นสินค้าที่มีความต้องการไหมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสินค้านั้นน่ะ สามารถทำกำไรได้ อาจารย์เขาก็จะซื้อไว้นะคะ คือหลักการก็คือ ซื้อซื้อสินค้าในในราคาต่ำเนาะ แล้วก็มาขายในราคาสูง อย่างรองเท้าหนังคู่หนึ่งอะค่ะ คืออาจารย์ซื้อมาถูกมาก แต่ว่าพออาจารย์เขาเอามาแบบ ขัดนะคะ มาขัดทำความสะอาด แล้วก็มาถ่ายถ่ายรูปให้ดูสวย ปรากฏว่าสินค้าชิ้นนั้นน่ะ ก็คือขายได้ราคาดีนะคะ ซึ่ง เอ่อ ตรงเนี้ยก็จะเหมาะ กับคนที่ คือต้องต้องทำงานทุกอย่างเนาะ ตั้งแต่ถ่ายรูป ตั้งแต่ไปซื้อของ ตั้งแต่ไปถ่ายรูปนะคะ ลงขายแพ็คของนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แอมแอมก็ทำแบบนี้แหละ แล้วปรากฏว่า มันทำไม่ทัน อย่างของอาจารย์เนี่ย มีคนทำทั้งหมดสี่คน มีแผนกลงแผนกหาของสองคน อีกคนนึงก็คือเป็นคนถ่ายรูป อีกคนนึงก็จะเป็นคนส่งของนะคะ บางทีบางวันสองวัน อาจารย์ขายได้ ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ซึ่งแอมก็แบบ ดีมากเลย แต่ว่าปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็คือ การที่มีของในสต็อกอะค่ะ คือขายเยอะ ขายดี แต่ว่าอาจารย์เขาซื้อของเข้ามาเยอะค่ะ แล้วมีการลงขายต่อวันค่อนข้างเยอะ แล้วที่บ้านนี่คือเปรียบเสมือนโกดัง ต้องมีระบบในการจัดสต็อกที่ดีมาก เพราะว่า คือของเยอะมากอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ข้อข้อดี ข้อดีของส่วนนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเราเราได้ของของถูกเนาะ แล้วเราสามารถนำมาบวกกำไรสูงได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของข้อเสียก็คือเราจะต้องทำทุกกระบวนการทั้งหมด แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดขายของดี คือแอมเคยผ่านช่วงนั้นมาก่อนนะคะ ยิ่งถ้าเกิดขายของดีอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก คือแป๊บๆเราต้องไปซื้อของมา มาถ่ายรูปอีกแล้ว เอ่อ โพสต์ลง ส่งอีกแล้ว แล้วมันก็จะเป็นสเต็ปแบบเนี้ย ซึ่งวนวนถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าโดยมากอย่างอย่างของอาจารย์จริงๆเขาก็จะเป็นเน้นเป็นพวกเสื้อผ้ามือสอง รองเท้ามือสองนะคะ แต่ว่าในการขายของเสื้อผ้ามือสองเนี่ยแอมดูใน eBay เขาก็จะมีเป็น เดี๋ยวนะ ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของ policy เวลามือใหม่ เวลาจะขายของอะไรก็ตามอะค่ะ เขาก็จะมีเหมือนสินค้าที่มีข้อจำกัดเนาะ เออ อันนี้แอมเคยลงไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวแอมเอาลิงก์ไปวางให้อีกนะคะ อย่างพวกเสื้อผ้ามือสองอะค่ะ ก็เคยมีคนถามแอมว่าลงได้ไหมนะคะ จริงๆอะคือในเนี้ย eBay เขาก็บอกแค่ว่าให้เป็นห่วงในเรื่องของความสะอาดเนาะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ eBay บอกว่าให้ทดลองลงดู แต่ว่าถ้าเกิดลงไปแล้วอะมันไม่ผ่าน eBay เขาก็จะทำการ remove listing นั้นออกไปเองนะคะ หรือถ้าเกิดสินค้านั้นๆนะมีแบรนด์เนมด้วยลงได้ไหมนะคะ เราก็จะต้องมาดูในส่วนตรงนี้นะคะว่าสินค้านั้นๆนะเขามีติดเวโลไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีติดเวโลก็ไม่แนะนำให้ลง เพราะว่าเราจะต้องไปขออนุญาต จากเหมือนเราจะต้องได้รับอนุญาตจากบริษัทนั้นๆว่าให้ลงขายได้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่มีแบรนด์เนมในที่นี้รวมถึงการที่เราไปใช้รูปของคนอื่นด้วยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอ่ออันนี้แอมแค่ยกตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าเหมือนน้องน้องคนนึงไปอาอาจจะเอารูปมาจากเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะ ซึ่งทาง eBay เขา อยู่ในช่วงตรวจสอบ เขาก็สุ่มแล้วเขาก็อาจจะมีการ suspend เพราะเขาแค่สงสัยสงสัยว่ารูปเนี้ย เหมือนไม่ได้ถ่ายเองนะคะ เขาก็จะให้เรา เหมือนยืนยันหลักฐานหรือโชว์แหล่งที่มาอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเอามาจากเว็บไซต์อื่น ซึ่งเราไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ตรงนี้มันก็จะทำให้มีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่า ในการที่เราซื้อสินค้ามาสต็อกไว้เอง ถ่ายรูปเอง มันก็จะเป็นการ ป้องกันความเสี่ยงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือ ถ่ายรูปเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมที่จะมาดูในส่วน policy ด้วยว่าสินค้าตัวไหนที่ลงขายได้ สินค้าที่ตัวไหนที่ที่ลงขายไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ล่าสุดเนี่ยถามเนี่ยในส่วนของ เอ่อ พวกเหรียญ หรือเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ eBay remove ออกเลยนะคะ ก็คือลงไม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของอาหาร ที่แอมถามเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะลงอาหารเนี่ยค่ะ Food Policy อาหารนั้นน่ะจะต้องมีวัน หมดอายุ ที่ที่กล่องอะนะคะ เราถึงจะลงได้ โอเค อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือจะเป็นแนวขายโทรศัพท์มือถือ หรือพวกคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งอาจารย์ท่านเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะ อาจารย์ท่านนี้ก็จะเป็นคนที่มีความรู้ เกี่ยวกับมือถือหรือว่าพวกคอมพิวเตอร์นะคะ อาจารย์เขาก็จะ bid จากใน eBay นี่แหละ ก็คือจะมีคนที่เขามาขายในราคาถูกแบบประมูลเนาะ อาจารย์เขาก็จะไปช้อนซื้อมาตอนตอนราคาถูก แล้วก็เหมือนสินค้ามีความเสียหายนิดหน่อย อาจารย์เขาก็จะเอามาซ่อม แล้วก็เอามาขายต่อนะคะ ซึ่งก็ ขายดีมาก แอมเห็นแบบ ออเดอร์ที่ที่อาจารย์ต้องส่งต่อวันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้ในเรื่องของมือถือ หรือพวกคอมพิวเตอร์ค่ะ คือตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ ตลาดอเมริกาค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร เป็นสินค้าที่มีความต้องการในตลาดของอเมริกา ในกรณีที่ใครขายไปที่ ดอท คอม นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะ ลอง อ่าซื้อซื้อมือสองแบบมี มีความบกพร่องนิดหน่อย ซื้อแบบราคาถูกเนาะ พอเราซ่อมแล้วมันใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาลงขายใน eBay ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นทุกทุกคนจะต้องทำการบ้านว่าสินค้ารุ่นไหน แบบไหนถึงเป็น เป็นสินค้าที่มีความต้องการของตลาดเนาะ อย่าลืมทำข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่สามในส่วนของ ขายของแบบ dropship นะคะ คือเมื่อก่อนเนี้ยแอมแอมก็เคยเหมือนแชร์เพื่อนๆในส่วนของการทำ dropship จาก AliExpress Amazon ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าณตอนนี้ค่ะก็คือ eBay เขาก็ มีการเข้มงวด เราก็ไม่สามารถที่จะขายของใน eBay กับ Amazon เอ้ยไม่ได้ไม่สามารถที่จะไป Copy สินค้าจาก AliExpress หรือ Amazon มาลงขายใน eBay ได้แล้ว แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะทำ dropship ได้ โดยที่เราจะต้องไปเลือกหาหาซัพพลายเออร์ที่ที่ดีอะนะคะ คือจริงๆอะอาจารย์อาจารย์แอมที่สอนแอมเรื่องการทำ dropship อะค่ะ คืออาจารย์เขาโดนแบนไปเลย แล้วแต่อาจารย์เขาก็พยายามแนะนำแอมว่าทางออกควรจะทำยังไง อาจารย์ก็จะแนะนำมาหลายเว็บ ซึ่งแอมก็ได้ทำเรื่องเหมือนขออนุญาตนะคะ เหมือนสอบถามเขาไปเหมือนที่แอมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าเราจะต้องสอบถามเขาก่อนว่าเขามีในส่วนของ dropship agreement ไหม แต่โดยมากเขาไม่ตอบกลับมานะคะ ส่วนในส่วนของ Retopia แอมลงแล้ว แอมยังขายไม่ได้ แอมก็เลยยังไม่เอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ โดยโดยมากส่วนมากคือส่วนหนึ่งแอมว่า Retopia สินค้าเขามียังไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยแบบดูไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะคะ แอมก็เลยพักในส่วนของ dropship เอาไว้นะคะ แต่ว่าคือก่อนหน้านี้อาจารย์แอมอะรวยด้วยการทำ dropship กับ eBay จริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือคงต้องให้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ข้อที่สี่ ซื้อของจาก Alibaba นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่แอมคาดหวังว่าจะทำในอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่ง อันนี้แอมยกตัวอย่างเนาะ เหมือนเอาตัวนี้ดีกว่า อย่างตัวนี้นะคะ ใน eBay ขายอยู่ที่สออะไรยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วแอมมาดูใน Alibaba เขาขายอยู่ที่ ห้าจุดเก้า หรือ หกจุดห้า นะคะ ซึ่งอันนี้มันมันอาจจะไม่ใช่รุ่นเดียวกันเป๊ะนะคะ แต่ว่าแอมก็คือแค่เอามาเปรียบเทียบแบบคร่าวๆ แล้วก็ราคาเนี้ยยังไม่ได้รวมค่าส่ง แล้วก็ยังไม่ได้รวมภาษีนำเข้า วิธีการคำนวณภาษีนำเข้า แอมแอมทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ รวมทั้งวิธีการเลือกซัพพลายเออร์ วิธีการสั่งซื้อของ คำนวณภาษีคือมีคลิปบอกไว้หมดแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกอย่างการลงทุนคือความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเหมือนเราสำเร็จเป็นอะไรที่คุ้มมาก สมมุติว่าอันนี้แอมแค่สมมุติว่าราคารวมภาษีรวมค่าส่งเบ็ดเสร็จแล้ว ตกต่อชิ้นอยู่ที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วปรากฏว่าสินค้าชิ้นนี้ขายไปแล้ว สี่พันยี่สิบ โซน สมมุติง่ายๆ เอาแค่สินค้าชิ้นนี้ถ้าเกิดว่ากำไรต่อชิ้น สามร้อย บาท สามร้อย บาท คูณด้วย สี่ศูนย์สองศูนย์ คือการขายสินค้าแค่ชิ้นเดียวอ่ะ เราได้กำไรแล้ว หนึ่งล้านสองนะคะ แต่อาจารย์บอกแอมว่า คือมันไม่ได้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นซะทีเดียว คือมันยากตั้งแต่ในส่วนของ อันนี้ สิบสาม โซน in twenty-four hour มันยากตั้งแต่ตอนที่จะเลือกสินค้า คืออาจารย์จะไปทำการบ้านดูก่อนว่าณ ณ เวลานี้สินค้าไหนเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ตั้งแต่เริ่มเริ่มกระบวนการหาสินค้าเลย แล้วก็ต้องไปหา แล้วกระบวนการในการสั่งนะคะ สมมติว่าพอได้ของอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนในการลงอาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้เวลาในการลงสินค้าเกือบวันเลยนะคะ คือคิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ความสำคัญกับการทำ เอส อี โอ ค่อนข้างเยอะมาก คือคิดว่าจะทำยังไงให้ให้ตัวไทเทลมันน่าสนใจ แล้วอะไรที่เป็นค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้ eBay อาจารย์เลือกหมดนะคะ คือจะจ่ายหมด สมมติว่าอย่างไอตัวเนี้ย ช่องที่สองตรงเนี้ย ปกติเราต้องเสียตังค์เนาะ อาจารย์ก็จะติ๊ก คืออะไรที่เป็นค่าธรรมเนียมที่ eBay เขาให้ออปชันมาแบบพิเศษ อาจารย์จะติ๊กทุกอัน เพราะอาจารย์เขาบอกว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเมื่อเราเสียเงินให้กับ eBay eBay เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามสนับสนุนให้สินค้านั้นๆของเราอะไปอยู่ในหน้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเพื่อที่ eBay เองเขาก็จะได้รับผลตอบแทนเหมือนกัน อารมณ์คล้ายๆกับการโปรโมทโฆษณากับ Facebook แนวๆนั้นน่ะนะคะ อันนี้ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะในการสั่งซื้อของจาก Alibaba มามาขายใน eBay แอมว่ามันก็เขาเรียกว่าเป็นความเสี่ยงสูง แล้วถ้าเกิดประสบความสำเร็จ ผลตอบแทนก็สูงด้วย ที่บอกว่าความเสี่ยงสูงคือการลงทุนสูงอะค่ะ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างอันเนี้ยเราจะต้องซื้อสินค้ามา หนึ่งพัน ชิ้นเนาะ สมมุติว่าหก สี่ซะหกจุดห้า คูณด้วย หนึ่งพัน คูณด้วย สามสิบเอ็ด ละกัน อันเนี้ยเราจะต้องลงทุนซื้อสินค้าเนี้ยด้วยเงินลงทุนประมาณ สองแสน บาทนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมในส่วนของค่าส่งแล้วก็ภาษีนำเข้านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็จะมี เหมือนบางเจ้าเหมือนกันที่เขามีเขาเรียกว่า minimum order ที่ไม่สูงขนาดนี้ เพื่อนๆลองเข้าไปลองเล่นดูนะคะ แอม ได้ทำคลิป สอนเอาไว้แล้ว เดี๋ยวแอมจะเอามาแปะ ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้เป็นวิธีของแอมเอง หลังๆแอมเหมือนที่บอกเนาะ แอมก่อนหน้านี้แอมขายแบบสต็อกสินค้าด้วยตัวเอง แล้วคราวเนี้ย พอเหมือนช่วงที่แบบเหมือนเราขายดีมากแล้วมันทำไม่ทัน คือแอมอะ เคยมีพนักงานช่วยหลายคนแล้วปรากฏว่า ไม่ไม่ค่อยที่จะเหมาะเหมาะกับจริตของแอมเท่าไหร่อะนะคะ แอมก็เลยมองว่าแอมจะต้องหาวิธีที่สามารถที่จะขายของใน eBay ได้ด้วยด้วยตัวคนเดียว แอมก็เลยว่าการขายของแบบเป็นตัวแทนเขาอะมันเหมาะกับแอมก็คือ แอมก็จะเข้ามาดูใน Google น่ะนะคะ เลือกหาสินค้าในในเมืองไทย แล้วก็ ขอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเขานะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ข้อดีคือแอมไม่ต้องไปตระเวนซื้อของ ไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนนะคะ ข้อข้อดีข้อที่สองก็คือแอมไม่ต้องถ่ายรูป แอมก็คือมีรูปสวยๆมาลง คือแอมก็จะตัดกระบวนการในส่วนซื้อของออก ตัดกระบวนการในส่วนของถ่ายรูปออก แอมก็จะมีแค่หน้าที่ลงขายของแล้วก็แพ็คของส่งแค่นั้นนะคะ ซึ่งแอมว่ามันก็โอเค เพราะว่ายอดยอดแอมก็โตขึ้นเหมือน อย่างที่แอมแปะ แปะด้านหน้าเนาะ ตอนนี้เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วยอดแอมก็โตขึ้นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆลองดูค่ะ จริงๆแล้วอันนี้แอมแค่ยกตัวอย่างมาจาก อาจารย์ของแอมเนาะว่า ท่านทำยังไงถึง รวยด้วย eBay ได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันมันมี น่าจะมีช่องทางในการขายของใน eBay ที่หลากหลายมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ สนใจที่อยากจะมีรายได้หรือรวยด้วย eBay จริงๆ จากที่แอมศึกษาจากอาจารย์ทุกๆคนนะคะ ทุกคนทำงานหนักหมด แล้วก็ ในการลงของ อืม คือคือจะต้องลงทุกวัน แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้วันหนึ่งอ่ะจะต้องลงหลายชิ้นด้วย แล้วก็คือมีความหลากหลายนะคะ เราต้องมีการเข้ามาเช็คในส่วนของ ตลาดว่าสินค้าไหนเป็นสินค้าที่มีความเป็นเป็นสินค้าที่มีความต้องการของตลาดด้วยนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าสำหรับใครที่ทำ eBay เป็นแบบ part time นะคะ แอมก็ไม่ไม่อยากให้ที่จะ คิดว่าทำไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่า อาจจะต้องเซตไว้ สมมติว่า ทำงาน หยุดได้แค่วันอาทิตย์ แล้วก็สมมติว่าเลิกงานสองทุ่มนะคะแอมอยากให้เพื่อนๆวางแผนว่าทำยังไงเพื่อนๆจะสามารถลงสินค้าใน eBay ให้ได้เดือนหนึ่งห้าสิบชิ้น สมมุติว่า เขาให้ limit อยู่ที่ห้าสิบเนาะ พยายามลงให้เต็ม วางแผนว่าเราจะปรับเวลาแบ่งเวลายังไง เพื่อที่จะลงขายสินค้าให้ได้เต็ม limit กับทาง eBay ให้นะคะ หรือเมื่อ eBay เขาขยาย limit ให้เราเป็นหนึ่งร้อยชิ้นแล้ว เราจะแบ่งเวลายังไง จัดสรรเวลายังไง คือแอมก็คืออยากให้ ให้ทุ่มเทความสนใจไปอยู่ที่ การลงมือทำนะคะสำหรับใครที่ยังยังขายของใน eBay ไม่ได้ แอมก็อยากให้ ลองดูก่อนว่าเดือนหนึ่งลงสินค้าครบ ห้าสิบ ชิ้นแล้วไหมตรงตาม limit ตาม limit ที่ eBay ให้ไว้แล้วไหมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามี ข้อมูลดีๆยังไงเดี๋ยวแอมจะเอามาแชร์ให้ฟังอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ